สวัสดีครับสวัสดีแฟนมวยทุกๆท่านครับคลิปนี้ครับก็จะมาให้ทัศนวิจารณ์ล่วงหน้าครับรายการศึกจ้าวมวยไทยนะครับสำหรับรายการศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้ครับก็ตรงกับวันเสาร์ที่สามสิบกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับก็จะจัดกันที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับ ถ่ายทอดสดครับทางช่อง สาม เอช ดี ครับหมายเลขสามสิบสามนะครับเริ่มถ่ายทอดสดครับตั้งแต่เวลาเที่ยง สิบห้านาทีเป็นต้นไปนะครับก็จัดคู่มวยโดยเสี่ยเกม พี เค นะครับ ก่อนที่จะไปให้ทัศนวิจารณ์ล่วงหน้ารายการศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้ครับต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักครับปักยกสองสี่นะครับมวยปักยกระบบอัตโนมัติครับฝากถอนโอนไวนะครับเปิดให้เล่นทุกยกนะครับเปิดราคากลางอากาศนะครับให้ท่านได้ออกตัวบางทุนนะครับขั้นต่ำสิบบาทนะครับราคาส่งตรงจากเวทีเลยนะครับการเงินมั่นคงผมการันตีได้นะครับถ้าเกิดว่าแฟนหมัดมวยท่านใดที่สนใจครับก็สามารถแอดไลน์เข้าไปสอบถามกันก่อนได้นะครับที่ แอท พี เค สองสี่ นะครับต้องมีแอดนำหน้าด้วยนะครับท่านต้องบอกว่าเลือดมวยไทยแนะนำมาครับรับประกันการเงินมั่นคงไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับมวยพักยกที่การเงินมั่นคงที่สุดในชั่วโมงนี้ต้องเป็นพักยกสองสี่เท่านั้นนะครับก็ขอฝากไปด้วยครับสำหรับ แอท พี เค สองสี่ นะครับ ถ้าพร้อมแล้วครับไปดูกันที่คู่ที่หนึ่งเลยครับเปิดหัวรายการในสัปดาห์นี้ครับเป็นมวยรอบแชมเปี้ยนม้าบินน็อกเอาท์ครั้งที่สิบนะครับในรอบตัดเชือกครับแก่นพิทักษ์นาย่าปาร์ควิวครับพบกับปลุกเสกใหญ่เชยซีฟู้ดนะครับในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์ครับมาดูกันที่มุมแดงกันก่อนครับแก่นพิทักษ์นาย่าปาร์ควิวนะครับนักชกวัยยี่สิบสามปีครับจากจังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็เป็นมวยจังหวะฝีมือครับสำหรับทางด้านของแก่นพิทักษ์นะครับเป็นมวยจังหวะสองครับเตะขวาต่อยขวานะครับอาวุธครบเครื่องหลากหลายนะครับรวดเร็วนะครับหลักเหลี่ยมสมองมวยดีนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ชห้าพยัคฆ์นะครับ ไฟล่าสุดที่ชกไว้ครับก็เอาชนะคะแนนสิงห์ดมทองมวยหนึ่งหกแปดแปดครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับ ส่วนคู่ชกครับเป็นปลุกเสกใหญ่เชยซีฟู้ดนะครับนักชกวัยสิบเก้าปีครับจากจังหวัดตรังนะครับ ก็เป็นมวยซ้ายครับสำหรับทางด้านของปลุกเสกนะครับอาวุธครบเครื่องครับเปิดเกมสาดแข้งต่อยหมัดฟันศอกนะครับวงในก็มีขวางหน้าป้ายหน้ายัดไส้แข็งแกร่งแข็งแรงนะครับเป็นมวยปอดใหญ่ปลายแรงนะครับไฟล่าสุดที่ชกไว้ก็ชนะคะแนนเจ้าพญาเพชรปตอครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับ สำหรับมวยคู่นี้นะครับก็มวยฝีมือนะครับกระดูกมวยการผ่านมวยดีกว่าเนี่ยอยู่ที่ทางด้านของมุมแดงครับแก่นพิทักษ์นายาปักวิวนะครับประเภทมวยหนุ่มมวยสดนะครับร่างกายดีร่างกายสดแหละอยู่ที่ทางด้านของเจ้าปลุกเสกนะครับ สำหรับมวยคู่นี้นะครับเบื้องต้นครับผมยังชอบไปที่ทางด้านของแก่นพิทักษ์นายาปักวิวนะครับจังหวะฝีมือหลักเหลี่ยมสมองมวยดีกว่านะครับกระดูกประสบการณ์ดีกว่านะครับจังหวะสองดักเตะดักแทงนะครับชอบไปที่ลูกเก๋าครับชอบไปที่รุ่นพี่แล้วกันนะครับชอบไปที่แก่นพิทักษ์นายาปักวิวครับวันนี้จะเอาชนะทางด้านของปลุกเสกใหญ่เชยซีฟู้ดไปได้นะครับสำหรับคู่ที่หนึ่งครับชอบไปที่แก่นพิทักษ์นายาปักวิวนะครับ มาดูกันที่คู่ที่สองของรายการครับเป็นการป้องกันตำแหน่งแชมป์ครับในรุ่นมินิมัมเวทนะครับพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยปอนด์ของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับ เพชรรุ้งไฟยูฟ่าบุมเด็กเซียนครับพบกับเพชรอันดาเกียรติยอดยิ่งในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยปอนด์นะครับมาดูกันที่มุมแดงกันก่อนครับเพชรรุ้งไฟยูฟ่าบุมเด็กเซียนนะครับนักชกวัยสิบหกปีครับจากจังหวัดขอนแก่นนะครับก็เป็นมวยขวาครับจังหวะฝีมืออาวุธครบเครื่องเลยนะครับสำหรับเจ้าเพชรรุ้งไฟนะครับจังหวะสองเตะขวาต่อยขวานะครับตั้งรับรอโต้นะครับหมัดสวนศอกสวนอันตรายนะครับเป็นมวยฝีมือจัดครับหลักเหลี่ยมฝีมือดีเก๋าเกมนะครับสำหรับเจ้าเพชรรุ้งไฟนะครับเป็นมวยฟอร์มสดนะครับ ก็เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่บูมเด็กเซียนครับคู่ปั้มคู่ซ้อมนี่เพียบเลยนะครับไฟล่าสุดที่ชกไว้ก็ชนะคะแนนเพชรเดือดต่อไพโรธที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับ ส่วนคู่ชกครับเป็นเพชรอันดาเกียรติยอดยิ่งครับนักชกวัยสิบหกปีจากจังหวัดชุมพรนะครับก็เป็นมวยเข่าครับสำหรับเจ้าเพชรอันดานะครับเป็นมวยรูปร่างสูงยาวครับวงในแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับกล้าแลกกล้าบวกนะครับหัวจิตหัวใจดีนะครับเป็นมวยปอดใหญ่ปลายแรงครับสำหรับเจ้าเพชรอันดานะครับไฟล่าสุดที่ชกไว้ครับก็เอาชนะคะแนนเสือบอลยูฟ่าบุมเด็กเซียนครับที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับ สำหรับมวยคู่นี้นะครับก็ประเภทดาวรุ่งฟอร์มสดฟอร์มแรงด้วยกันทั้งคู่นะครับเก่งเจอเก่งเลยนะครับจังหวะฝีมืออาวุธจัดจ้านนี่ก็ต้องอยู่ที่มุมแดงครับเจ้าเพชรรุ้งไฟนะครับประเภทมวยเข่าครบเครื่องมีนอกมีในนะครับหัวจิตหัวใจท่าทรหดเนี่ยอยู่ที่ทางด้านของเจ้าเพชรอันดานะครับ สำหรับมวยคู่นี้นะครับเบื้องต้นครับผมก็ยังชอบไปที่ทางด้านของเพชรรุ้งไฟยูฟ่าบูมเด็กเซียนนะครับจังหวะฝีมือดีกว่านะครับอาวุธหลากหลายกว่านะครับทีต่อทีเนี่ยอาวุธจัดจ้านกว่านะครับวงในมีเหลี่ยมหักเหลี่ยมเทนะครับทีต่อทีเก๋ากว่านะครับกระดูกมวยการผ่านมวยนี่ถือว่าดีกว่าเลยครับสำหรับเพชรรุ้งไฟนะครับ ชอบไปที่เพชรรุ้งไฟยูฟ่าบูมเด็กเซียนครับฝีมือดีกว่านะครับกระดูกมวยการผ่านมวยดีกว่าครับวันนี้จะเอาชนะทางด้านของเพชรอันดาเกียรติยอดยิ่งไปได้นะครับสำหรับคู่ที่สองของรายการครับชอบไปที่รุ้งไฟยูฟ่าบูมเด็กเซียนนะครับ มาดูกันที่คู่ที่สามครับเป็นคู่เอกนำรายการในสัปดาห์นี้ครับเป็นมวยรอบท็อปวันมวยมันพันดุครั้งที่สี่นะครับในรอบตัดเชือกครับเพชรศิริชัยเดชเพชรสีทองครับพบกับวัชรชัยแดงเขาทรายในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์นะครับมาดูกันที่มุมแดงกันก่อนครับเพชรศิริชัยเดชเพชรสีทองนะครับนักชกวัยยี่สิบห้าปีครับจากจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ก็เป็นมวยจังหวะฝีมือครับอาวุธครบเครื่องเลยนะครับสำหรับเพชรศิริชัยนะครับประเภทเดินเปิดเกมเตะขวาต่อยขวานะครับเตะหนักต่อยแรงนะครับวงในปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับฝีมือครบเครื่องเลยนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่เดชเพชรสีทองนะครับ ไฟล่าสุดที่ชกไว้ครับก็เอาชนะคะแนนพฤหัสน้อย ที บี เอ็ม ยิมครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับ ส่วนคู่ชกครับเป็นวัชรชัยแดงเขาทรายครับนักชกวัยยี่สิบสองปีนะครับจากจังหวัดกำแพงเพชรครับ ก็เป็นมวยซ้ายครับสำหรับทางด้านของวัชรชัยนะครับอาวุธครบเครื่องครับเปิดเกมปั้มตีวงในแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับวงนอกเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับกล้าแลกกล้าสวนนะครับเป็นมวยเข่าปอดใหญ่ปลายแรงนะครับก็เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ชห้าพยัคฆ์นะครับ ไฟล่าสุดที่ชกไว้ครับก็เอาชนะคะแนนเสือดำสอคงมีครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับ สำหรับมวยคู่นี้นะครับก็เป็นการแก้มือล้างตานะครับก็เคยชกกันมาหนึ่งครั้งนะครับก็เป็นทางด้านของเจ้าเพชรศิริชัยครับที่เคยเอาชนะมานะครับแบบขาดลอยเลยนะสำหรับเจ้าเพชรศิริชัยนะครับวันนี้ก็เป็นการแก้มือล้างตากันอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นไฟตัดเชือกมวยรอบท็อปวันด้วยนะครับ สำหรับมวยคู่นี้นะครับเบื้องต้นครับผมยังชอบไปที่มวยที่เคยชนะมานะชอบไปที่ทางด้านของเพชรศิริชัยเดชเพชรสีทองนะครับอาวุธครบเครื่องหลากหลายกว่านะครับหมัดศอกแรงนะครับมีนอกมีในนะครับทีต่อทีหลักเหลี่ยมสมองมวยเนี่ยผมมองว่าดีกว่านะครับชอบไปที่มวยฝีมือครับชอบไปที่เพชรศิริชัยเดชเพชรสีทองนะครับทีต่อทีหลากหลายครบเครื่องกว่าครับวันนี้จะเอาชนะทางด้านของวัชรชัยแดงเขาสายย้ำเขตไปได้ครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคู่เอกนำรายการครับชอบไปที่เพชรศิริชัยเดชเพชรสีทองนะครับมาดูกันที่คู่ที่สี่ครับคู่ปิดท้ายรายการในสัปดาห์นี้ครับเป็นเพชรนารายเชิดตอรามินทานะครับพบกับไม้แหลมท่าแซะยาสัตว์ครับในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยปอนด์นะครับมาดูกันที่มุมแดงครับเพชรนารายเชิดตอรามินทานะครับก็เป็นมวยจังหวะฝีมือครับเป็นมวยขวานะครับอาวุธครบเครื่องเลยนะครับเตะขวาต่อยขวา อาวุธหลากหลายครบเครื่องนะครับส่วนทางด้านของไม้แหลมนะครับก็เป็นมวยเข่าครับรูปร่างสูงยาวนะครับเปิดเกมขวางหน้าป้ายหน้ายัดไส้บูดุดันนะครับเป็นมวยเข่าปอดใหญ่ปลายแรงนะครับ สำหรับมวยคู่นี้นะครับก็ประเภทดาวรุ่งดาวโลดฟอร์มสดด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับมวยฝีมือกับมวยเข่านะครับก็ต้องวัดกันที่นอกกับในนะครับ สำหรับมวยคู่นี้ครับเบื้องต้นครับผมยังชอบไปที่ทางด้านของเจ้าเพชรนารายเชิดตอรามิทานะครับหลักเหลี่ยมฝีมือความเป็นมวยนะครับมองว่าดูดีกว่านะครับจังหวะสองดักเตะดักแทงนะครับทีต่อทีหลากหลายกว่านะครับอาวุธหลากหลายครบเครื่องกว่าครับวันนี้จะอาศัยจังหวะฝีมือนะครับเฉือนเอาชนะมวยเข่ารูปร่างสูงยาวอย่างเจ้าไม้แหลมท่าแซะยาสัตว์ไปได้นะครับสำหรับคู่ปิดท้ายรายการครับชอบไปที่เพชรนารายเชิดตอรามิทานะครับสำหรับตัวเดียวเน้นๆนะครับชอบที่สุดในรายการครับก็ยังชอบไปที่คู่เอกนำรายการครับชอบไปที่เพชรศิริชัยเดชเพชรสีทองนะครับฝีมือดีกว่านะครับอาวุธหลากหลายครบเครื่องกว่าฟอร์มช่วงหลังนี่ก็ถือว่าสดมากนะครับมีนอกมีในนะครับและเคยชนะมานะครับทีต่อทีหลากหลายกว่าครับวันนี้จะเอาชนะทางด้านของวัชรชัยแดงเขาสายยำเคียนไปได้อีกครั้งหนึ่งนะครับชอบที่สุดในรายการครับชอบไปที่เพชรศิริชัยเดชเพชรสีทองนะครับ และนี่ก็เป็นทัศนวิจารณ์ล่วงหน้าครับรายการศึกจ้าวมวยไทยนะครับประจำวันเสาร์ที่สามสิบกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับจากเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับถ่ายทอดสดครับทางช่อง สาม เอช ดี ครับหมายเลขสามสิบสามนะครับเริ่มถ่ายทอดสดครับตั้งแต่เวลาเที่ยง สิบห้านาทีเป็นต้นไปนะครับหากว่าวาจาใดนี้ไม่สุภาพหรือว่าไม่ถูกต้องก็ต้องกราบขออภัยแฟนหมัดมวยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ